มาค่ะ วันนี้ดูซิว่าเราจะมาดูอะไรกัน
อันรอบสองนี่แม็ก รอบแรกเบิดชุดไปแล้ว เนี่ยนี่นะ
โอ้
ไม่ละนี่
พริกกะเหรี่ยง
เพราะมัน อันนี้มันจะมาลวกมาแม็กมัน เออ เห็นบ่นี่ พอสิกินได้สุกมันเหลือง มันเป็นอีหยัง
ดูพริกค่ะ
มันหล่นเล่นบ่
อ๋อ มันลวกนะ
โห พริกเยอะเลย อันนี้เขาเรียกพริกอะไรคะ เจ้าของสวน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ได้ยังไง
พริกกะเหรี่ยง
เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ พริกกะเหรี่ยง
รู้แต่ว่าบักพริก
รู้แต่บักพริกใช่ไหม
ต้องถาม
เนี่ยค่ะ ผู้ปลูก เจ้าของเสียง
ต้องถามผู้ปลูกค่ะ ผู้ปลูกค่ะ นั่นมันคนปลูกค่ะ
ปลูกอยู่ทางไหนเนาะ
คุณเนาะ ไปคุณ เก็บแม่เก็บ เก็บเมื่อกิน มันบ่อนสุก มันลวก มันเป็นหยัง
อันนี้เจ้าของสวนนะคะ
โอ้ย อย่าถ่ายอาย
ดูสวนค่ะ
กินกับส้ม
อันนี้ก็จะสวนปาล์ม แม่นบ่ ปาล์มเนี่ยเนาะ แม่ไก่เนาะ ปาล์ม นี่เลยค่ะ โอ้โห เนาะ กินกับแหนมเนาะ
กับส้ม
กินกับส้มปลา เป็นตัว
นี่แม่สิเก็บเลยกัน นี่นะแม่บอกว่ามันสิหล่นว่าแม่ที่เรา
จ้ะ มันสิเสียดายเนาะ
มันสิลงสินะ มันเป็นอีหยัง เสียดายพริกงาม
ๆ มันเป็นไอเชื้อรา มันเป็นโรค โห เยอะมากเลยนะเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
มันบ่ทันได้ตึง มันก็นี่นะ มันก็ลวกกลางๆ มันก็เหี่ยวไป
โอ้ ดูต้นมะละกอ เอ้า ตอนทิพย์มา มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะแม่ไก่เนาะ
บ่
เดี๋ยวก่อนนะคะ มันมีตัวประหลาดไหมคะ ทำไมใบมันเป็นสร้อยๆ แบบนี้คะ อะไรคือใบสร้อยดิ แม่ไก่ บักเขือคือใบจังซี่
อันสงสัยไม่มีเจ้าได้
เอ้ย ที่บ่อยากเห็น <laughs> ขนลุก เอาเสื้อมาที่บอกหันเฮือนน่ะ ที่ยานแมงบ่ง เออ อันนี้คือคนที่ปลูกใช่ไหมคะ
คนที่ปลูกครับ
โอ้
ปลอดสาร ปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ ปลอดสาร
ปลอดสาร มีแต่หญ้า
นี่เลย
ยาก็บ่ได้ฉีด หญ้าล้วน
ๆ โอ้ อันนี้บักอึค่ะ บักอึ นี่เลย เป็นสวนที่ใหญ่มากอะ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นฝรั่ง สวยมากเลย แม่ไก่ เขาเรียกบักฮุ่งอีหยังนี่ ฮอลแลนด์เหรอ ราชดำเนินอย่างนี้เหรอ เอิ้นถืกปะล่ะ เรามาชมสวน พืชสวนครัว
ต้นน้อยๆ ก็เป็นหมากเลย เนื้อมันซ้ำนี่วะเนี่ย
บ่กล้าฮอดมอง <laughs> ทิพย์บ่กล้ามองต้นมะเขือ <laughs> ทิพย์ย้าน
บ่มีพ่อโต
เนาะ
บ่มีพ่อโต มีแต่ใบสอย แต่บ่มีแมงบ่งปักโต มันไปไส
หรือมันสิมาอยู่แถวๆ ใกล้ๆ เฮา
บ่ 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 บ่มีพ่อโต บ่มีพ่อโต
แต่ว่าธรรมดาดกคักอีหลี นี่ไม่ธรรมดานะคะ อีกที่หนึ่ง
แดงอยู่ได้บางหันบางชุดแรกนะ โอ้ แดงได้ ไม่ค่อยแดงไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บไป